สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ กว่า 2 เดือนแล้วนะครับ ที่ลุงแมวได้เล่น Xbox Series X มา แล้วก็ชอบมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง PlayStation 5 กับ Xbox ในช่วงเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา ลุงแมวจับจอย Xbox เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าพร้อมแล้วนะที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ผมแชร์ 4 ข้อชอบกับ 1 ข้อไม่ชอบเกี่ยวกับ Xbox Series X เผื่อใครกำลังลังเลนะครับว่าถอย PlayStation 5 หรือว่า Xbox Series X ดี ลุงแมวก็ขอแบ่งปันประสบการณ์นะครับเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะ ชวนกันเบอร์เดิมแต่ว่าย้ายค่าย ไปดูกันเลยจ้า คลิปนี้สนับสนุนโดยมูมอแอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่า ซื้อไปได้ลด แชร์ไปได้รับ สนใจรายละเอียดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกอย่างที่พูดในวิดีโอนี้นะเกิดจากประสบการณ์ของลุงแมวล้วนๆนะครับในการใช้ Xbox ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ พบประสบการณ์แบบไหนก็บอกไปแบบนั้น ซึ่งก็เป็นการบอกเล่าในฐานะ user นะครับ คนเล่นเกมคนหนึ่งไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเครื่องเกม เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลอะไรตกหล่นไปนะครับ ก็สามารถแบ่งปันกันมาได้เลยนะ แต่ว่าขออย่างเดียวนะครับ อย่าใช้ถ้อยคำรุนแรงหรือว่าเสียดสี จะได้สร้างบรรยากาศของชุมชนการเล่นเกมที่ดีนะครับผม จริงๆ ลุงแมวก็เล่น Xbox มาตั้งนานแล้วนะ ก็ขนานมากับตัว PlayStation เลยนะครับ ตั้งแต่ตัว Xbox 360 นะ แล้วก็มาที่ Xbox One นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ Xbox Series X ช่วงหลังไม่ค่อยได้เล่น Xbox เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าซื้อเกมยาก แล้วก็ห่างกันไปนานเลยนะครับ เอาเครื่องทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้เปิด แต่ว่าเมื่อกลับมาเล่น Xbox Series X อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าตกหลุมรักเหมือนเดิม เครื่องเล่นเกมของ Microsoft อันนี้เนี่ยเขาก็มีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะ ที่ดึงดูดลุงแมวอยู่ สิ่งที่ลุงแมวชอบข้อแรกเลยนะครับ ก็คือจอยของตัว Xbox Series X เนี่ยจับถนัดมือมากๆ มีการปรับเปลี่ยนจากเดิมไปนิดหน่อยนะครับ ให้สัมผัสเนี่ยรู้สึกจับสบายขึ้น กระชับขึ้น เป็น feeling การเล่นเกมที่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวมากนะ จับปุ๊บก็เล่นเกมได้ทันที การสั่นนะครับอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะเท่ากับตัว PlayStation 5 แต่ว่าการสั่นก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ ยังสนุกนะครับ ผมเล่นเกม NBA 2K เวลาเลี้ยงตัวบาสเนี่ย ก็แบบว่ามีการสั่นมาที่จอยรู้สึกเพลินนะ แล้วก็หลายท่านนะครับ อาจจะรู้สึกว่าการที่จอย Xbox เนี่ยไม่สามารถชาร์จได้นะครับ ใช้เป็นตัวถ่านเข้ามาใส่แทนอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ แต่ว่าผมกลับรู้สึกอีกแบบนะครับ เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนขี้เกียจนะ ไม่อยากเอาจอยไปชาร์จบ่อยๆนะครับ แล้วก็อยากจะเล่นได้ต่อเนื่อง ก็รู้สึกว่าจริงๆการใช้ถ่านนี่มันสะดวกดีนะครับ พอแบตเตอรี่จะหมดปุ๊บเนี่ย แล้วก็เอาถ่านสำรองที่ซื้อมาใส่ต่อ แล้วก็เล่นไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวฐานเนี่ยก็ทำให้ตัวจอยมีน้ำหนักพอดีพอดีนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ถือสบายมือเลย ผมยังรู้สึกว่าจอย Xbox เนี่ยเป็นหนึ่งในจอยที่ดีที่สุดนะครับในการเล่นเกม เสน่ห์มนต์ขลังอันนี้ไม่เสื่อมคลายนะครับ แล้วก็ในเจนใหม่ก็ยังย้ำจุดนี้อยู่อย่างชัดเจน ข้อที่ 2 นะครับก็ชอบตัวสเปคของ Xbox Series X มาก เราสามารถกำหนดความละเอียดของหน้าจอได้เลยนะจากตัวเมนูนะครับว่าอยากจะให้มีความละเอียดเท่าไหร่นะ หรือว่าอยากจะให้ตัว refresh rate นะครับเป็น 60 หรือว่า 120 Hz ให้ตัว SSD มาถึง1 TB นะครับ ก็โหลดเกมกันสะใจเลยนะ แล้วที่เด็ดมากก็คือว่ารองรับตัว VRR มาตั้งแต่ต้นเลย ซึ่งตัว VRR เมื่อใช้กับทีวีที่รองรับสำหรับผมเนี่ยมันลดอาการเวียนหัวได้เยอะเลยนะ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักเลยนะครับ ที่ทำให้ผมจับจอยตัว Xbox มากกว่า PlayStation 5 ถ้าเกิดมีเกมเดียวกันนะ เช่น Fortnite มันโหลดฟรีอยู่แล้วเนาะ ก็มีทั้ง PlayStation 5 แล้วก็ตัว Xbox ผมจะเล่นบน Xbox มากกว่านะครับ มันสบายตากว่าไม่เครียดนะ ข้อที่ 3 ที่ชอบนะครับ ก็คือชอบตัว Xbox Game Pass Ultimate จ่ายเดือนละ 14.99 นะครับ หรือว่า 15 เหรียญก็ประมาณเกือบๆ 500 บาท แต่ว่ามีเกมให้เล่นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายแนวด้วย หลายคนอาจจะคิดว่า Xbox Game Pass เป็นเกมเก่านะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่เลยนะ สิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยก็คือเอาหลายๆเกมที่เป็นเกมออกใหม่ Day 1 ก็สามารถเล่นจาก Game Pass ได้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อเกมนั้น แต่ก็แน่นอนนะว่าไม่ได้เป็นเกมขนาด Triple A นะ แต่ว่าเกมระดับกลางๆนะครับ หรือว่าเกมอินดี้เนี่ยก็จะมีเปิดตัวให้ Xbox Game Pass Day 1 ได้เลย อาทิเช่นนะครับ ข่าวล่าสุดที่ออกมา Outriders เนี่ยก็สามารถเล่นบนตัว Xbox Game Pass แบบ Day 1 ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เกมที่เป็นอาจจะเรียกว่า Exclusive นะ หรือว่าเป็นสตูดิโอของตัว Microsoft พวกนี้เกมใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดตัว Day 1 ให้กับ Xbox Game Pass เหมือนกัน ดังเช่นข่าวล่าสุดนะครับ ก็คือ Bethesda เนี่ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Xbox ไปแล้ว แล้วก็ยังมีเกมของ EA อีกเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นนะครับ จ่ายประมาณเดือนละ 500 บาท ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเกมที่โดนใจนะ มีเกมเล่นโดนใจแน่นอน แต่ก็ต้องปักหมุดไว้นิดนึงนะครับว่าทุกเกมที่ให้บริการบน Game Pass ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเกมที่ถูก Optimize นะให้มาเล่นกับตัว Xbox Series X ได้ดีที่สุด คือในห้องสมุดเกมนะครับจะมีส่วนหนึ่งนะที่เป็นเกมที่เขา Optimize แล้วนะ ปรับมาแล้วนะ ที่ทำให้สามารถแสดงผลบน Xbox Series X หรือว่า Xbox Series S ได้ดี อาทิเช่นตัว frame rate สูงขึ้นนะครับ หรือว่าการโหลดเกมทำได้เร็วขึ้น แต่ว่าสำหรับบางเกมนะครับ ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นสำหรับตัว Xbox One อยู่นะ อย่างเช่นเกมที่ผมติดหนึบใน Game Pass อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็คือ NBA 2K21 เกมนี้เวอร์ชั่นที่ลง Game Pass เนี่ย เป็นเวอร์ชั่นสำหรับ Xbox One นะครับ ไม่ใช่เวอร์ชั่นสำหรับ Next Gen นะ คือถ้าอยากจะเล่น Next Gen ก็ต้องไปซื้อเกมมาเล่นเอง ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยตอนแรกๆที่ผมซื้อเครื่องมาผมก็ติดเหมือนกันนะครับ คืออุตส่าห์ซื้อเครื่อง Next Gen มาใช่ไหม แต่ว่าพอมาเปิดเกมกลายเป็นว่าต้องไปเล่นเกมเวอร์ชั่นเก่า ทั้งที่เกมเวอร์ชัน Next Gen ก็ออกมาด้วย แต่พอใช้ไปใช้มาสักพักนะครับ เริ่มคุ้นนะ ก็รู้สึกว่าเวอร์ชันอะไรก็ได้ ขอเพียงได้เล่นก็พอใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะอาจจะพูดได้เลยว่า Xbox Game Pass เนี่ยมีห้องสมุดเกมที่น่าประทับใจ แล้วก็รองรับการเล่นหลากหลายแนว แล้วก็มาที่ข้อ 4 นะครับ ข้อที่ชอบข้อสุดท้ายก็คือตัวเครื่องนะครับ มันมีความเรียบง่ายนะ แล้วก็มีขนาดเล็ก เข้าได้กับทุกคนนะครับ เรียบง่ายใช้สอยสะดวก แน่นอนว่าอาจจะไม่ดูโดดเด่นเตะตานะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็เข้ากันได้กับทุกคนทันที เป็นสมาชิกของ Home Theater ได้อย่างไม่เคอะเขิน ทีนี้มาดูข้อเดียวนะครับที่ไม่ชอบเกี่ยวกับ Xbox Series X นะ อาจจะมีแค่ข้อเดียวนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องขบคิดเลยนะสำหรับคนที่จะซื้อ ก็คือ Xbox Series X สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างซื้อเกมยากนะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้วางขาย Xbox Series X อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มี store ประจำประเทศไทย ในการซื้อเกมเราก็เลยต้องไปทำการเลือก store จากประเทศอื่นนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ใช้ store อเมริกานะครับ เพราะว่าคุ้นเคยค่าเงิน แล้วก็แน่นอนว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างน้อยก็พออ่านรู้เรื่องนะว่าปุ่มต่างๆมันคืออะไร คำอธิบายมันคืออะไร เนื่องจากเขาไม่มี store อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้บัตรเครดิตไทยในการซื้อนะครับ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ ถ้าช่วงไหนโชคดีนะครับ ซื้อแล้วได้ก็จบไปนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้นะครับ ผมเคยไปอ่านเขาก็บอกว่าให้รอประมาณอาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์ บางทีเนี่ยบัตรอาจจะกลับมาใช้ได้อีกครั้ง ซึ่งสำหรับผมเองก็เป็น solution ที่ไม่โอเคนะครับ ก็คือว่าถ้าอยากซื้อเกมก็ต้องได้เล่นเลยนะ ก็จะนำมาสู่อีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่อาจจะค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนหน่อยนะ ก็คือว่าต้องไปซื้อบัตรเติมเงินนะครับ ที่เป็นโค้ดนะ หรือว่าโค้ดเกมตัวนั้นมาเลย แล้วก็มาทำการกรอกเข้าไปในเครื่อง แต่ว่าในการจะกรอกได้เนี่ยก็ต้องใช้ VPN ด้วยนะ เพราะว่าเขาจะรู้ว่าเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ ต้องทำการเปลี่ยน VPN อินเทอร์เน็ตเนี่ยให้ไปอยู่ที่อเมริกา หรือว่าก็เปลี่ยนไปอยู่ในประเทศที่เราใช้ store นั้นๆ ซึ่งก็อาจจะมีวิธีการซื้อแบบอื่นอีกนะ แต่ว่าเท่าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้อยู่ 2 แบบแบบนี้นะครับ ถ้าใครเคยใช้วิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้นะ ก็สามารถแชร์กันมาได้นะครับผม แต่ว่าด้วยวิธีการที่เราจะซื้อเกมแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกนะครับ ว่ามันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ในการซื้อเกม ยิ่งถ้าเกิดเทียบกับตัว PlayStation นะครับ ที่มีตัว Store ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หรือแม้แต่กับตัว Switch เองนะ ที่อาจจะไม่มี Store อย่างเป็นทางการ แต่ว่าก็สามารถใช้บัตรเครดิตได้เลยไม่มีปัญหาเนี่ย ก็รู้สึกว่าต้องคิดนิดนึง ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เลยทำให้เกิดการใช้คอนโซลเป็น 2 แบบนะ เวลาที่ผมจะเล่นเกม Game Pass เนี่ยผมก็ใช้ตัว Xbox แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อเกมนะครับที่ออกใหม่มาเล่นเนี่ย ผมจะซื้อจากตัว PlayStation มากกว่านะ เพราะว่ามันง่ายกว่าในการซื้อเกม ซึ่งใจจริงๆเนี่ยก็อยากจะเล่นเกมใหม่ๆนะครับ ทุกเกมเนี่ยบน Xbox มากกว่า เพราะว่าชอบการบังคับชอบ feeling ทุกอย่างเลยนะ แต่ก็ติดเรื่องการซื้อเกมนี่แหละ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ได้เป็นความยุ่งยากอะไรเลยนะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะ แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าขี้เกียจนะครับ ก็คืออยากจะซื้อเกมก็คืออยากจะซื้อให้มันง่ายที่สุดนะ กรอกบัตรเครดิตเข้าไปซื้อจบนะครับ ไม่ต้องมาทำอะไรให้มันซับซ้อน แล้วก็เชื่อว่าสำหรับมือใหม่เองนะครับ หลายท่านเนี่ยก็อาจจะมีความงงเลยนะ ใน step เหล่านี้ เพราะฉะนั้นนะใครที่สนใจจะซื้อเครื่อง Xbox นะครับ ลองเข้าไปดูในกลุ่ม Xbox หลายๆกลุ่มนะ ผมเชื่อว่าเขาคุยกันเรื่องนี้อยู่นะครับ การซื้อเกมแบบไหน อาจจะมีคนทำเว็บไซต์ไปแล้วนะ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูให้ละเอียดนะ แล้วก็ลองถามตัวเองว่าคุณโอเคกับเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าคุณโอเคก็จบเลยครับ สบาย ได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์การเล่น Xbox Series X ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะ ก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่พูดเกี่ยวกับ Xbox หรือว่า Nintendo นะ ก็คือว่าอยากให้เขามาเปิด store อย่างเป็นทางการในประเทศไทยสักที ขึ้นต้นศักราชใหม่เจนใหม่แล้วนะครับ พี่น้องชาวไทยจะได้มีทางเลือกนะ ใครเล่นแล้วมีประสบการณ์แบบไหนนะครับ ก็แชร์กันมาได้สนุกๆนะ แต่ว่าก็มีเรื่องที่ขอนะครับ ขอกันไว้จริงๆ ก็คือว่าอย่าสร้าง console war คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับผมแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นคอนโซลเครื่องไหนนะ จริงๆเราก็ซื้อมันทุกเครื่องแล้วแหละ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะให้กำลังใจลุงแมวนะครับ ก็สามารถ donate มาได้ตรงบัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมไม่เสียอะไรเลยนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ